ขอความสันติสุขจงเกิดแก่ทุกท่านครับ กราบเรียนท่านอาจารย์วันนอร์ หัวหน้าพรรคประชาชาติ ท่านดาโตะ เออาซิส เดรามัน ท่าน ขอไม่ขอเรียกชื่อเต็มนะฮะท่านบาบอดิงพระแดลู ท่านแมเนวอ ท่านจุและ ท่านอาจารย์วรวิทย์บาลู ท่านรองเลขาธิการท่านเลขาประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี และท่านผู้ทรงเกียรติหลายท่านนะฮะที่ท่านอาจารย์วันนอร์ได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่ ประเทศไทยเราที่มีจุดช่วงที่ผมเข้ามาเป็นเลขาสบตเนี่ยเรามีวาระสำคัญคือการรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียน ประชาคมอาเซียนจะมีประชากรเฉลี่ยประมาณ 600 ล้านคน ซึ่งถือว่าเป็น1 ใน 10 ของประชากรโลก แล้วในถือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจและสังคมที่ใหญ่ คล้ายๆเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปที่เขามีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจประมาณอันดับ 8 ของโลกรองจากจีนบราซิล อินเดียหรืออเมริกายกตัวอย่าง ในประชาคมอาเซียนที่เรารวมตัวกัน เราก็พบว่าจะมีพี่น้องที่เป็นมุสลิมอยู่ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ คือประมาณ 200 กว่าล้าน 250 ล้าน ประกอบด้วยอินโดนีเซีย มาเลเซีย บรูไน หลักๆนะแล้วก็ในอาเซียนจะมีประชากรที่นับถือศาสนาพุทธอยู่ประมาณ 150 ล้านคน ซึ่งใน 150 ล้านคนนั้น ก็เป็นประเทศเวียดนาม ประเทศไทย และประเทศพม่า เรายังมีประชาคมอาเซียนที่นับถือศาสนาคริสต์ประมาณ 85 ล้านคน ก็คือฟิลิปปินส์ แล้วก็ยังมีฮินดู นี่คือประชาคมอาเซียน พี่น้องมุสลิมที่เอ่ยชื่อประเทศไม่ใช่หมายความว่าในประเทศที่เป็นศาสนาพุทธหรือศาสนาคริสต์จะไม่มีพี่น้องมุสลิม ยกตัวอย่างอย่างประเทศไทย ประเทศไทยในการรวมตัวเป็นอาเซียนก็มีพี่น้องโดยเฉพาะมาลายูมุสลิม ซึ่งอันนี้ผมมองว่าเป็นโอกาส เป็นโอกาสของประชาคมอาเซียน และเป็นโอกาสของประเทศไทย ที่ประเทศไทยโชคดี มีพี่น้องที่เป็นมาลายูมุสลิม และเป็นพี่น้องที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ของอาเซียน เราเข้าสู่อาเซียนมาตั้งแต่ปี 2558 มาถึงวันนี้ แต่เราขาดการใช้โอกาส วันนี้เราจะเห็นว่าในการพัฒนาของตะวันตก ได้ถูกความด้อยค่าหรือความถดถอย เนื่องจากการพัฒนาเป็นไปในแนววัตถุ เป็นไปในแนวที่ผลประโยชน์ส่วนตัว จึงทำให้ทิศทางการพัฒนาเกิดความด้อยลง สิ่งที่ทำให้เรามองเห็นก็คือว่าความเป็นอาเซียนที่เป็นที่หลอมรวมของพหุวัฒนธรรม ก็คือศาสนาที่เรามีศาสนาหลอมรวมกันเนี้ยเป็นความเข้มแข็ง ในสิ่งที่กิจกรรมในวันนี้ผมต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้มาจัด ผมยังจำได้ก่อนขึ้นรถมาก็ตรวจสอบว่าเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2557 ก่อนที่จะยึดอำนาจ เราได้มีสถาบันภาษามลายู แล้วก็มีวิธีการที่สถาบันภาษามลายูที่จะพัฒนาภาษามลายู ที่ถือว่าเป็นสิ่งเดียวที่จะแสดงความเป็นชาติพันธุ์ ที่แสดงความเป็นชาติ ที่แสดงความภูมิใจ ก็คือใช้วิธีการประกวดสุนทรพจน์ ที่นั่งอยู่ในที่นี้เกือบทุกคนได้ไปเป็นผู้จัด เพราะการประกวดสุนทรพจน์ เป็นการหลอมรวมความคิด เป็นหลอมรวมสติปัญญา แล้วก็มาเรียบเรียงเป็นภาษา ที่สำคัญก็คือภาษามลายูเป็นภาษาสากล ใช้กันมาก อะไรที่ใช้กันมากหนึ่งประเทศเนี่ยเป็นภาษาสากล การประกวดสุนทรพจน์ก็คือการพัฒนาภาษามลายู อักษรยาวีหรือภาษาของคนปัตตานี แล้วคนสตูลก็จะบอกเขาเป็นเจ้าของภาษาของคนสตูลเนี่ยไปสู่ภาษาสากล คือมาลายูสากล อันนี้คือเป็นความชาญฉลาด เป็นความคิดของนักปราชญ์ที่นั่งอยู่ในที่นี้ เพื่อต้องการยกสถานะของภาษามาลายูที่เราถูกทอดทิ้ง เราปล่อยให้โต๊ะครู โต๊ะอิหม่าม อุสตาด หรือผู้นำศาสนา ได้รักษาปกป้องแล้วก็พัฒนา ซึ่งในหลายครั้งไม่ได้พัฒนาเป็นระบบ วันนี้ภาษาเรายังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากอาเซียน โดยเฉพาะอาเซียนที่เป็นคนส่วนใหญ่หรือประมาณ 50% เพราะจุดเริ่มต้นของภาษาก็คือเราต้องสื่อสารกัน ผมเองก็ยังเชื่อมั่นว่า 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมมาลายูเนี่ยเป็นโอกาสของประเทศไทย ไม่ใช่เป็นอุปสรรคเลยนะ เป็นโอกาสที่จะสร้างความเจริญ เป็นโอกาสที่จะเอามรดกที่ล้ำค่า มรดกทางวัฒนธรรมที่เรามีอยู่เรารักษาไว้เนี่ยจะไปสื่อสาร แล้วก็จะเป็นจุดในการสร้างความเจริญทางเศรษฐกิจ สร้างความเจริญให้กับลูกหลาน งานในวันนี้ผมคิดว่าคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นแค่ประกวดสุนทรพจน์ แต่วันนี้ที่แฝงลึกไว้ก็คือมาหลอมรวมกันเพื่อจะพัฒนาภาษา แล้วสิ่งที่จะปรากฏเราจะได้ไปบอกกับประเทศ ที่สื่อสารด้วยภาษามลายู แล้วเราต้องการจะถ่ายทอดภาษามลายูเนี่ย ประเทศไทยจะต้องภูมิใจว่าภาษามลายูก็คือภาษาของประเทศไทยนะ ผมคิดว่าเราน่าจะถึงเวลาแล้วที่ควรจะยกระดับภาษามลายูเป็นภาษาราชการ แต่การยกระดับถ้าคนพูดเป็นอาจารย์วันนอร์เนี่ยพูดลำบาก เหมือนผมเนี่ยจะพูดเรื่องการเมือง ตอนนี้พูดไม่ได้ ต้องให้อาจารย์วันนอร์พูดเรื่องมนุษย์ ไม่ใช่พูดเรื่องการเมืองเมื่อสักครู่นี้ <laughs> แต่สิ่งที่เราบอกว่าจะยกระดับภาษามลายูเป็นภาษาราชการนั้น มันอาจจะยาก แต่เราวันนี้เรามีช่องทางของอาเซียน เพราะอาเซียนเชื่อว่าความเป็นมุสลิมหรือความเป็นคนทั่วไปเนี่ยเขาต้องเพื่อความอยู่รอดนะเพื่อสันติภาพ และก็เพื่อความยั่งยืนในการอยู่ของลูกหลาน เราหนีไม่พ้น เราต้องใช้ศักยภาพของภาษา เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ ให้เกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจ พูดในสมัยรัฐบาลชุดนี้เขาอาจจะไม่สนใจ แต่ผมเชื่อมั่นว่าวันนี้เมื่ออาเซียนนำไปแล้ว เขาต้องการเอาภาษามลายูเป็นภาษาราชการ หรือเป็นภาษาที่สองรองจากภาษาอังกฤษนะไม่ใช่รองจากภาษาของประเทศเจ้าของภาษา ผมก็คิดว่าพี่น้องใน3จังหวัดเมื่ออาเซียนถือว่าเป็นจุดความสามัคคี และอาเซียนก็เห็นตรงกันเป็นส่วนใหญ่แล้วว่าต้องการเอาภาษามลายูขึ้นมาเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาของทุกประเทศ เขมรยังพูดภาษามลายูเลย ยังส่งเสริมเลย อันนี้ก็คือจุดสำคัญ งานในวันนี้ผมจึงถือว่าเป็นงานที่สำคัญยิ่ง และผมพูดเสมอว่าอันนี้คือทางออก ทางออกเหมือนคนมองเห็นทุกอย่าง ไม่มองเห็นขนตาของตัวเองที่มีความสำคัญนะนี่คือทางออก ก็ท้ายที่สุดก็ขอแสดงความชื่นชมจริงๆนะครับ ไม่ทราบว่าหลังจาก ในปี 57 การจัดจะใหญ่กว่านี้นะตอนนั้นเรามีสถาบันภาษามลายู มีสถานีทีวีมลายู มีสถานีวิทยุมลายู เมื่อวานผมพาคณะ ของโรงเรียนเอกชน สมาคมโรงเรียนเอกชน 5 จังหวัด ก็นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา และสตูล ไปเยี่ยมกทม ท่านชัชชาติท่านโทรมาบอกท่านติด ท่านให้พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กมาต้อนรับ ผมยังบอกกับสมาคมที่มาอยู่ รู้ไหมในช่วงที่เรา จะสร้างสันติภาพเนี่ย เราใช้สถานีวิทยุมีเดียสลาตันผมจำชื่อผิดขอโทษนะ ให้ดาโตให้ท่านอุสตาดฮาซันตอยิบ มาพูดกับพลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก เพื่อทำความเข้าใจ กับการสร้างสันติภาพ ว่าสันติภาพมีความสำคัญ สรุปท่าน นิพัฒน์ ได้บรรยายบท สมาคมโรงเรียนเอกชนสอนศาสนา กลับไปถามเรื่องการพูดคุยสันติภาพ เพราะพลเอกนิพัฒน์เป็นคนไทยคนเดียวที่เชิดชูน่าเชิดชู เพราะเขาไปสร้างสันติภาพที่อาเจะ แต่เขาสร้างสันติภาพภาคใต้ไม่ได้ นะเพราะ พอยึดอำนาจย้ายพลเอกนิพัฒน์ไป ท่านนิพัฒน์ได้ตอบเป็นคำคมสุดท้าย ว่าทำไมสันติภาพจึงไม่เกิด ท่านนิพัฒน์ได้ตอบว่า ผู้มีอำนาจ เขาไม่รู้ตัวเอง ว่าเขาไม่รู้ เรื่องแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ นี่คือคำตอบนะครับ ครับ ผม จะกินเวลาไปเยอะนะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณที่ ได้ ให้เกียรติเชิญมาแล้วก็ผมก็ตั้งใจจะมาสื่อสาร อยากให้เห็นว่า ภาษา มีมาลายู มีความสำคัญนะอย่างที่ มีหลายคนคติพจน์ของพี่น้องมาลายูที่ผมจับ การสูญสิ้นภาษา คือการสูญสิ้นชาติพันธุ์ นะ อันนี้อยากให้พวกเรารักษาครับ ท้ายที่สุดก็ ขอดุอาองค์เอกอัลเลาะห์นะฮะประทานพรให้ทุกคนจงประสบความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองและสมหวังกับขอความสันติสุขจงมีแก่ทุกท่านครับขอบคุณครับ